ต้องเริ่มที่กระสอบก่อนผมยืนยันว่าเป็นกระสอบนะครับ
ไม่ใช่ถุงขยะถุงดำนะไม่ใช่ถุงดำ
มันหนัก อันที่สองก็คือเครื่องมืออันนี้เขากำลังผสมน้ำยาล้าง
อ่า
นะครับเขาก็จะผสมน้ำยาหลายสูตรแป้ง เหมือนเดิมนะ
ฮะ
ไม้รีดเนี่ยสำคัญ เบาแรงกว่าไม้กวาด3 เท่า
อ๋อ
เขามีเครื่องเป่าด้วยทำงานไก่นี่นะเร็วมากแล้วร่องน้ำที่แทรกอยู่อะจริงๆปีนี้ทำงานเบา
เร็วมาก
เพราะว่าเครื่องมือพร้อมมากเรารู้ว่าต้องใช้อะไรจัดก่อนเลย
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์พวกนี้ให้ชาวบ้านชุมชนต่างๆยืม ปั๊มน้ำก็อย่างที่เห็นกันนะครับ
อ่า
ฉีดน้ำเข้าไป แล้วเวลามันขูดเสร็จปุ๊บ มันฉีดน้ำทีเดียวจริงๆประหยัดน้ำมากนะอันนี้เป็นเครื่องพ่นยา
อ๋อ
เครื่องพ่นยา
ครับ
แล้วก็พอน้ำใส่เรียบร้อยปุ๊บเขาจะเอาไม้รีดมันเก็บน้ำมันช่วยรีดน้ำมันดันน้ำมันหมายว่าเวลาเราปิดงานอ่ะมันที่มันอยู่ตามซอกอ่ะ หมด พอไม้รีดปุ๊บเอาเครื่องเป่า จบงานปิดงานเลย
โอ้ยลม
ใช่เป่าอย่างนี้เลยไล่อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้ไล่ไปเลยครับเนี่ย ไปเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกันน้ำไว้ไม่ให้เข้าห้องบางห้องที่มันสะอาดแล้วเราก็กันไว้เลยอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมผมกันไว้เลย
กันน้ำไว้เลยไม่ให้มันไหล
ไม่ให้มันไหลมาใช่
เออ
คนที่จะไล่น้ำทางโน้นก็ไล่ไปอย่างเงี้ยครับ
โอ
มันก็ง่ายอันนี้นะครับ
้
เดี๋ยวจะเห็นตอนที่ใช้ในห้อง
เออ
จะง่ายมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วย
ครับ